สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์เสริมนะคะ วันนี้เราจะขึ้นในเรื่องของโจทย์ปัญหาระคนที่เป็นบวกลบคูณหารนะคะ แล้วก็ย้อนโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินนิดนึง ก็เป็นโจทย์ปัญหาระคนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเด็กๆคะวันนี้เราเราจะเจอกันอีกเพียงสองสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าเนาะ แล้วก็เวลาที่เหลือคอยจะให้เคลียร์งานนะคะ แล้วก็ส่งเช็คงานเนาะ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยแปดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยแปดค่ะ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินนั่นเองนะคะ เด็กๆดูนะ โจทย์บอกว่ามีเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท เป็นเหรียญสิบบาท สิบเอ็ดเหรียญ เป็นเหรียญบาท สิบสี่เหรียญ ที่เหลือเป็นเหรียญห้าบาท อ่า เขาถามว่าเป็นเหรียญห้าบาทกี่เหรียญ ดังนั้นเราก็มาดูก่อนค่ะ มีเงินทั้งหมด มีเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท คอยคิดเป็นตัวเลขเลยนะ นะคะ มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แล้วมีเหรียญสิบบาทเนี่ย สิบเอ็ดเหรียญ ดังนั้นเราก็เอา อันนี้คือเหรียญสิบบาท อันนี้คือมีจำนวน สิบเอ็ดเหรียญนะคะ มีจำนวนสิบเอ็ดเหรียญนะ รวมกันเป็นเท่าไหร่ลูก คูณออกมา ก็คือหนึ่งร้อยสิบบาท ต่อมาค่ะ มีเหรียญอะไร เหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาท มีทั้งหมดสิบสี่เหรียญ ก็เป็นเงิน สิบสี่บาท ตอนนี้สองอันนี้เป็นเงินเท่าไหร่แล้วคะ เป็นเงินหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทละ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ต่อมาเขาบอกว่าที่เหลือเป็นเหรียญห้า ที่เหลือเป็นเหรียญห้า ดังนั้นเราก็มาดูก่อนค่ะว่าเงินที่เหลือเนี่ยกี่บาทที่เราจะต้องหาในเหรียญห้า เราก็เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่มาจากอะไร ก็มาจากตรงนี้จำนวนเหรียญที่เรารู้ว่ามีเท่าไหร่ เราก็มาลบออกมาค่ะ เหลือเท่าไหร่ลูก ศูนย์ ห้า ใช่ไหม ศูนย์ ดังนั้นเงินที่เราจะต้องหาอีกเนี่ย ก็คืออีกห้าสิบบาท ก็คืออีกห้าสิบบาทนะคะ อ่า ขอเขียนไว้ตรงนี้ อีกห้าสิบบาท ดังนั้นคุณครูบอกว่าเราต้องการเหรียญห้านะคะ คูณกับอะไรก็ไม่รู้ แต่ต้องเป็นเงินเท่ากับห้าสิบบาท โห เด็กๆได้คำตอบหรือยัง ว่าต้องเติมอะไร ว่าเท่าไหร่ ดูสิ เท่าไหร่นะ เติม จริงๆแล้ววิธีการคิดก็เอาห้าสิบหารห้าใช่ไหมคะ แต่คอยเขียนรูปประโยคให้เห็นชัดเจนว่าในคิดแบบเดียวกัน เราหาจำนวนที่หายไปได้อยู่แล้ว ว่าตรงนี้จะต้องเติมอะไร ก็คือเติมสิบนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะบอกได้ว่าเหรียญห้าเนี่ยมีทั้งหมดกี่เหรียญคะ สิบเหรียญนั่นเอง อ่ะ ตอบเองตรงนี้ให้เด็กๆตอบเองนะคะ ต่อมาข้อที่สองคอยเขียนทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูละ ดังนั้นเด็กๆมาดูนะ ข้อที่สองอยากจะให้เด็กๆทำเอง ก็คือใช้ทักษะเดียวกันกับข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีเงินอยู่ เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ ในพบว่ามีธนบัตรสามใบ ธนบัตรสามใบ วาดรูปเลยค่ะ ธนบัตรสามใบนะคะ ใช่ไหม เป็นเหรียญห้าเหรียญ อ่ะ ครูออยก็วาดภาพไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ ในเงินในกระเป๋าสตางค์เป็นเงินชนิดใดบ้าง อ่ะ เรามาแทนเลยก่อนอื่นเลยค่ะ มันมีเศษสตางค์ใช่ไหม มีเศษสตางค์ ดังนั้นคุณครูขออนุญาตใส่เศษสตางค์ก่อน เศษสตางค์ต้องเป็น ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบ แน่นอน เพราะรวมกันเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ โอเคไหม ดังนั้นเหรียญบาทค่ะ เด็กๆดูเหลือเหรียญอีกสามเหรียญนะ เหลือเหรียญอีกสามเหรียญ มีเศษที่เป็น สิบห้า บาทอยู่ มีเศษที่เป็น สิบห้า บาทอยู่ อันนี้ สิบห้า บาท เด็กๆควรจะใส่ยังไงให้มีค่าเป็น สิบห้า บาท ใส่เอง ต่อไปพอใส่ไป สิบห้า บาทแล้วเราเหลือเงินอีกเท่าไหร่ หนึ่งร้อย บาท ดังนั้นใน หนึ่งร้อย บาทเนี่ย เราเอามาเขียนในธนบัตรสามฉบับนี้ ควรจะเป็นธนบัตรฉบับอะไรดีบ้าง ถึงจะมีค่าเป็น หนึ่งร้อย บาท หึ ทำได้ไหม มัน มันไม่น่าจะได้ เพราะว่าอะไร อ่า ถ้าคอยเขียน ห้าสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ไม่พอเป็น เก้าสิบ ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเราใช้เป็น อย่างนั้นเราต้องเอา เอา เอาเงินอีกสิบบาทค่ะ มาอยู่ในเหรียญตรงนี้ด้วย ดังนั้นเหรียญนี้จะต้องรวมกันเป็นยี่สิบห้าบาท นะ เหรียญต้องมีค่าเป็นยี่สิบห้าบาท ถูกไหม เพราะเราจะใส่ ห้าสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ รวมเป็นเก้าสิบบาท ถูกไหมคะ ดังนั้นเก้าสิบบาท ก็จะกลายเป็นตรงนี้ยี่สิบห้าบาท ดังนั้นคุณครูถามว่าเราจะใส่เหรียญให้เป็นยี่สิบห้าได้ไหม ใส่เอง อ่า ไม่ยากนะคะ ให้เติมเลยนะ แล้วก็ตอบตอบให้คุณครูด้วยตรงนี้ ต่อมาหน้าหนึ่งร้อยเก้าค่ะ อ่า หน้าหนึ่งร้อยเก้าเนี่ยมัน มันจะมีวิธีคิดที่หนึ่ง วิธีคิดที่สอง วิธีคิดที่สามเนาะ เอ่อ ขออภัย ขออภัย คิดข้อที่หนึ่ง คิดข้อที่สอง คิดข้อที่สามนะคะ ดังนั้น เห็นไหม ตรงนี้นะ คอยอธิบายก่อนว่าโจทย์เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงิน แล้วก็มีคำถามถามมาอีก ตรงนี้เป็นสามข้อ ลองมาดูซิ เขาบอกว่า เดิมแล้วอ้อมีเงินอยู่ สี่สิบบาท สี่สิบบาท เต้มีเงินเก้าสิบบาท จุมีเงินหกสิบบาท ส้มมีเงินแปดสิบบาท เต้มี แต่อ้อให้ ให้เต้ไปยี่สิบบาท เต้ให้จุไปห้าสิบบาท จุให้ส้มไปยี่สิบบาท ส้มให้อ้ออีกสามสิบบาท ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มีเสียงดังเนาะ ถ้าตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องไปหรือไม่ได้ยินไม่ ไม่ชัดเจนก็ให้ไลน์ส่วนตัวถามนะคะ แล้วก็มีคำถามเนาะ สามข้อถามว่าปัจจุบันอ้อมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ใครมีเงินมากสุด ใครมีเงินน้อยสุด ก่อนอื่นเลย เราจะต้องมาหาว่าใครมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ โดยเขียนในข้อคิดที่หนึ่งค่ะ โดยมีใครบ้าง อ้อ เขียนเลยค่ะ อ้อ มี สี่สิบบาท ต่อไป เต้ค่ะ เต้ มีเงินเก้าสิบบาท จุ มีเงินหกสิบบาท และส้ม มีเงินแปดสิบบาท อ้อให้เต้ ยี่สิบบาท อ้อให้เต้ไปยี่สิบบาท อ้อให้เต้ แสดงว่าเต้ถูกบวก แต่อ้อถูกลบ ถูกไหมคะ ต่อมา เอ่อ เต้ให้จุไปห้าสิบบาท เต้ให้จุ แสดงว่าจุต้องบวกเพิ่มไปห้าสิบบาท เต้ถูกลบไปห้าสิบบาท ถูกไหมคะ จุให้ส้มไปยี่สิบบาท ส้ม ยี่สิบบาท แต่จุต้องถูกลบไปยี่สิบ ส้มให้อ้อไปยี่สิบบาท อ้อ เออ ขอโทษ ส้มให้อ้อไปสามสิบบาท ก็ลบไปสามสิบ นี่ จบละ ลองมาดูซิว่าใครเหลือเท่าไหร่ อืม มีอยู่สี่สิบลบยี่สิบเหลือยี่สิบบวกสามสิบกลายเป็นห้าสิบบาท นะคะ ต่อมา เอ่อ เต้มีเก้าสิบบวกยี่สิบเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นหนึ่งร้อยสิบบาท ลบไปห้าสิบเหลือ เต้มีเก้าสิบบาท อ่ะ เก้าสิบลบยี่สิบ บวกยี่สิบกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบ ลบห้าสิบเหลือหกสิบบาท ต่อมา อ่า จุมีหกสิบบาท บวกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบ ลบออกไปยี่สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เก้าสิบบาท ต่อไปส้มค่ะ เท่าไหร่ลูก แปดสิบบวกยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยลบสามสิบเหลือ เท่าไหร่ เจ็ดสิบบาท อ่ะ ได้ละ ตอบคำถามให้คุณครูหน่อย คำถามข้อที่หนึ่ง ใคร นะคะ ใคร คำถามข้อที่สอง ใคร คำถามข้อที่สาม ใคร หนูไม่ต้องมาคิด อ่า ข้อ ข้อที่สองตรงนี้ละ เพราะอะไร เพราะว่าเราคิดตรงนี้ทั้งหมดทีเดียวไปแล้ว หนูก็เอาคำตอบตรงนี้ไปตอบหลังคำถามให้คุณครูเลย ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าอ้อมีเงินเท่าไหร่ หนูก็ตอบไปอ้อมีเงินเท่าไหร่คะ อ้อมีเงินเท่าไหร่ลูก ห้าสิบบาท แค่นี้เอง จบนะ ใครมากสุด ใครน้อยสุด เขียนตรงนี้เลย โอเค จบค่ะ ไปดูอีกอันหนึ่งคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็คือบทที่ แปด นะคะ บทที่แปด เนาะ เป็นเรื่องของจำนวนค่ะ ตรงนี้จะใช้เทคนิคการ คูณบวกคูณบวกลบ หารใช้หมดเลยนะ คุณครูมีตัวเลขมาให้ ในริบบิ้นสีเหลืองเห็นไหมคะ แล้วมีคำถามตรงเด็กผมหยิกใส่แว่น ถามว่าฉันกำลังคิดถึงจำนวนสองจำนวนที่เรียงติดกัน และมีผลรวมเป็น เจ็ดสิบห้า ดังนั้นเด็กๆลองมองซิว่าจำนวนไหนนะ ที่รวมกันแล้วเป็น เจ็ดสิบห้า ดังนั้นเราหาจำนวนที่บวกกันแล้วได้ห้า ก็จะมี สาม กับ สอง นี่ หนึ่งตัว รวมกันเป็นเท่าไหร่ ถ้าเป็นคู่นี้ กลายเป็น หกสิบห้า โอ้ ไม่ได้แน่นอน ดังนั้นเราต้องเลื่อนต่อไป ถ้าตัวนี้บวกกันไม่ได้ห้า ตัวนี้บวกกันไม่ได้ห้า ถ้าตัวนี้บวกกันได้ห้าไหม ลองดูซิ อืม ได้แล้ว เจ็ดสิบห้า นี่ไง ได้แล้วก็คือจำนวน สามสิบเจ็ด กับ สามสิบแปด นั่นเอง เราก็คือบวกไปทีละคู่อะค่ะลูกนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ข้อที่สองกับข้อที่สาม อยากให้เด็กๆลองทำด้วยตัวเอง นะคะ ใช้เทคนิคดูจำนวนด้านบนเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อวันนี้มีสี่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก เป็นเรื่องของจำนวนเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับโจทย์ข้อเมื่อกี้เลย เขาบอกว่าบวกกันได้ สิบสาม ลบกันได้ห้า คือจำนวนอะไร อะไรบ้างนะที่บวกกันได้ สิบสาม ลบกันได้ห้า บวกกันได้ สิบสาม มีอะไร มี สิบ กับ สาม ใช่ไหม คุณครูเขียนก่อนนะ สิบ บวก สาม เท่ากับ สิบสาม ก็จริง แต่ลบกันได้ห้าไหม โน ไม่ได้ ตัดทิ้งไป เอา เก้า บวก สี่ เก้า บวก สี่ ลดลงไปไง จากเดิมคอยเอา สิบ ใช่ไหม ก็ลดไปเป็น เก้า ข้างหลังก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง กลายเป็น เก้า บวก สี่ เท่ากับ สิบสาม อุ๊ย ลบกันได้ห้าไหม อุ๊ย ได้ ก็คือ สี่ กับ เก้า หรือ เก้า กับ สี่ คุณครูต้องเขียนเป็น สี่ กับ เก้า ได้ไหม ถ้าเป็น สี่ กับ เก้า มันจะกลายเป็น สี่ ลบ เก้า จะกลายเป็นคำตอบคือลบห้า มันจะผิดทันทีนะคะ ก็เลยต้องนำ เก้า ขึ้นก่อนแล้วค่อย สี่ นะคะ ข้อที่สอง ยกตัวอย่างสองข้อนะ สาม สี่ ห้า เด็กๆทำเอง หารกันได้ สี่ คูณกันได้ สามสิบหก หารกันได้ สี่ มีอะไรบ้าง อ่า เอา เอา เอาตัวที่คูณกันได้ สามสิบหก ดีกว่า มีอะไรบ้างที่คูณกันได้ สามสิบหก หก ห้า สามสิบ หก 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 หกคูณหกเท่ากับสามสิบหกแต่หารกันได้ไหมหารกันได้หนึ่งไม่ได้มีอะไรอีกที่ได้สามสิบหก สิบสอง สาม สิบสอง สาม สามสิบหกเอ๊ะสิบสอง หารสามก็เท่ากับ สี่ได้แล้วค่ะสิบสองกับสามนั่นเองโอเคไหมไม่ยากนะคะให้เด็กๆลองทำเลยข้อสามกับข้อสี่ข้อห้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันอีกเอ้ยสัปดาห์หน้ามาต่อกันอีก เด็กๆคะไม่ต้องถ่ายรูปส่งเดี๋ยวคอยจะขอตรวจหนังสือนะคะในสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนการสอนส่วนใครที่ไม่มาเรียนออนเซ็นที่โรงเรียนนะคะคอยขออนุญาตตรวจหนังสือในวันที่สอบปลายภาคดังนั้นสอบวันแรกคือวันที่ยี่สิบแปดให้เด็กๆนำหนังสือนะคะคณิตศาสตร์เสริมของคอยมาโรงเรียนด้วยแล้วคุณครูจะตรวจหนังสือพร้อมกับให้คะแนนใครที่ไม่เอามาคอยไม่สามารถตามได้แล้วนะถ้าเกิดลืมก็คือลืมไม่ได้คะแนนเลยจบข่าวเพราะว่าวันสอบมีสามวัน ยี่สิบแปด สามสิบ แล้วก็หนึ่งนะคะดังนั้นคอยให้โอกาสสามวันเด็กๆในวันที่สอบ สำหรับคนที่เรียนออนไลน์นำหนังสือมาส่งเนาะวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ